11:25 นาทีมีอุทาหรณ์ให้ดูครับคุณผู้ชมมาเพราะว่าการจอดรถเทียบข้างทางในคุณขวัญคุณน้ำแข็งบางทีถ้าเราจอดไม่ชิดฟุตป่าจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดแบบนี้ โอ้โห
โอ๊ย ทำไมจอดอย่างงั้น
มากินไปเลนนึงเลยอ่ะคุณขวัญคุณน้ำแข็งฮะดูสิ
โอ๊ย คือเข้ามาอีกหน่อยก็ได้นะคะน่ะ หน้าร้านเขาตรงนั้นน่ะ
โอ้เนี่ยขับมาเอื่อยๆแล้วก็หยุดจอดตรงนี้เลยนะ
โอ๊ย
ทั้งที่เป็นเลนให้รถวิ่งอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ตรงนี้อยู่หน้าร้านขายของชำครับ โอ้โหแล้วก็โดนชนเข้าไป กระบะคันนี้พังยับเนี่ยผู้หญิงลงมาประตูด้านข้างคนขับก่อน สักพักรถก็โดนชนไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเดือนหนึ่งละ25มิถุนายนแต่คลิปนี้เพิ่งถูกเอามาเผยแพร่ในสื่อโซเชียลครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า กระบะคันที่ไปจอดตรงนี้ไม่น่าจอดแบบนี้เลยน่าจะจอดเข้ามา ให้มันห่างจากถนนหลักซะหน่อยครับเบื้องต้นทราบข้อมูลมาว่า คนขับกระบะเนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะครับก็เอามาโพสต์แล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ไว้ครับ
อืม